จิกายนกันดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยเรื่องการงานจะมีจังหวะที่ดีหลายอย่างโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความคิดสร้างสรรค์งานที่เกี่ยวข้องนะคะกับงานที่เป็นในเรื่องของการสร้างต่างๆการใช้ไอเดียต่างๆงานที่เกี่ยวข้องกับการตลาดก็ค่อนข้างที่จะเหมาะมือหรือเข้าทางกับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์แต่ด้านการเงินต้องบอกเลยมีแผนหรือมีการวางแผนใช้เงินค่อนข้างเยอะในช่วงนี้อยากให้คุณนั้นนะคะจัดเรียงนะว่าอันไหนควรจะซื้ออันไหนควรจะใช้จ่ายและที่สำคัญนะคะระวังนะคะการหยิบยืมเงินจากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนสนิทค่ะและสำหรับในเรื่องของความรักนะคะคนโสดต้องบอกเลยช่วงนี้จะมีคนพูดตรงนะคะหรือบางทีเนี่ยเดินเดินเข้ามาฉันชอบเธอฉันอยากจีบเธออะไรประมาณนี้เข้ามาทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยลองนะคะได้คิดได้ตัดสินใจส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ระวังการที่เรานั้นนะคะเอ่ยปากอะไรกันไปพูดตรงกันเกินไปชอบอะไรไม่ชอบอะไรมีทางประนีประนอมกันได้แล้วจะดีค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนนี่ธูปสีทอง 3 ดอกขึ้นมาช่วงนี้ทำบุญหน่อยนะบุญขาดนะบางท่านนะคะเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเราทำบุญกฐินมาเมื่อเดือนที่แล้วถูกปะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราทำบุญกฐินใหญ่ละหลังจากนี้อีก2เดือนเราไม่ต้องทำบุญละเราเก็บบุญไว้อีกปีนึงเดี๋ยวค่อยไปทำทุกกฐินไม่ได้นะมันทำบุญไม่ได้สวดมนต์สวดมนต์ไม่ได้เราทำยังไงทานมังสวิรัตินะคะทำยังไงก็ได้ให้เราเนี่ยอยู่ในเขาเรียกว่า จิตใจเราอะอยู่ในสติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยผู้ที่เกิดวันจันทร์ที่มีปัญหาเรื่องการงานโดนคนอิจฉาโดนคนกลั่นแกล้งหรือธุรกิจไปไม่ได้การเงินขาดมือดีขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องการเงินที่อาจารย์บอกว่าขาดมือขาดมือจริงๆนะมันเหมือนกับช่วงนี้เราใช้จ่ายเยอะและใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวด้วยความรักไม่ได้มีอะไรแต่มันเหมือนอยู่ในอากาศนะคะรู้ว่ามันมีอยู่จริงแต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะจับต้องมันไม่ได้แต่ให้มั่นใจเถอะค่ะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกนำทางไว้แล้วถูกชะตาเลือกไว้แล้วและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ ดวงชะตาผู้ที่เกิดวันอังคารประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยนะเรื่องการงานที่แสนสบายจะหมดยุคสบายละช่วงนี้มันเหมือนลำบากอะไรรู้ไหมทุกอย่างต้องทำเองไม่มีเครื่องมือช่วย บางคนนะคะต้องบอกเลยถ้าใครทำงานอะไรที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ช่วงนี้ระวังคอมพิวเตอร์เจ๊ง หรือมือถือเจ๊งมันเหมือนเราต้องใช้คิดหรือบางทีเราเขียนงานเนี่ยบางทีปกติเราเขียนเราพิมพ์เอาเราต้องมานั่งเขียนเองอะไรเงี้ยในช่วงนี้ช่วงประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความลำบากในเรื่องของการงานสักนิดหนึ่งการเงินนะคะต้องบอกเลยว่าเหมือนกับจะได้มาง่ายๆแต่ก็ไหลออกง่ายๆเหมือนกันนะคะก็ต้องควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีความรักเด็ดสิใครโสดบอกได้เลยคนที่แอบชอบคุณที่อยู่ในมุมมืดจะเปิดเผยตัว ไม่ใช่ว่าไม่มีคนชอบนะมีแต่เขาไม่กล้าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็ต้องบอกเลยว่าปัญหาเก่าๆหรือความลับต่างๆมันอาจจะรั่วไหลออกมานะคะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคาร ศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนค่ะดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพุธประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ทูปพยากรณ์บอกเลยในเรื่องของการงานนะคะถือว่าสบายๆการงาน เขาเรียกว่าอะไรนะสบายตัวคือทุกอย่างมันถูกจัดวางไว้ตามที่คุณนั้นนะคะได้วางแผนแล้วอาจจะมียุ่งบ้างช่วงบ่ายแต่ช่วงเช้าก็ถือว่าสบายตัวการเงินมันจะมีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆนะคะเกี่ยวข้องกับคนรักเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีความรักไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่อย่าคิดมากนะคะบางครั้งเนี่ยเราอย่าไปโฟกัสว่าเฮ้ยแฟนเราจะเจ้าชู้ไหมนู่นนี่นั่นให้โฟกัสว่าทุกเวลาที่เรามีเขาอยู่เนี่ยเรามีความสุขไหมและชีวิตจะมีความสุขและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธค่ะ ที่ 13 พฤศจิกายนดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันพฤหัสประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายนนะคะศาสตร์ทูปพยากรณ์บอกเลยเสียเงินได้เสียหน้าไม่ได้นะผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงนี้ใช้เงินเยอะเพราะเพื่อรักษาหน้านะคะโดยเฉพาะเรื่องของการงานบางท่านเนี่ยรู้สึกว่ามีคนหมั่นไส้ในที่ทำงานเราทำยังไงใช้เงินสิคะชวนเขาไปกินข้าวชวนเขาไปเลี้ยงข้าวเพื่อให้เขาชอบเราความคิดของคุณเนี่ยผิดเราต้องแสดงให้เขาเห็นว่าเราเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความสามารถอย่างไรและเราสามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นเงินแก้ปัญหาไม่ได้นะคะทุกปัญหาโดยเฉพาะปัญหาเรื่องการงานและปัญหาเรื่องเพื่อนร่วมงานและสำหรับเรื่องของการเงินจริงๆก็ต้องบอกเลยใช้เงินอย่างขาดสตินิดนึงช่วงนี้เนาะต่อให้คุณดวงดีอย่างไรถ้าใช้เงินขาดสตินะคะมีโอกาสที่เงินจะหมดได้ความรักไม่ได้มีอะไรนะคะเพียงแต่คุณอาจจะคิดไปเองทั้งคนโสดมโนไปเองว่าเขารักเราชอบเราคนที่มีคู่มโนไปเองว่าแฟนเราเจ้าชู้แต่จริงๆไม่มีอะไรเลยและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 13 พฤศจิกายน ศาสตร์ธูปพยากรณ์บอกเลยเรื่องการงานจะมีการตัดสินใจนะคะ และการตัดสินใจนั้นอาจจะนะคะทำให้คุณนั้นนะคะอาจจะต้องตัดใครนะคะหรือตัดใจบางอย่างออกจากเรื่องของการงานบางท่านเนี่ยอาจจะไปยุ่งกับการตัดสินใจนะคะในเรื่องของการงานอาจจะไปยุ่งในเรื่องของการประเมินใครสักคนหนึ่งอยู่มันก็เลยทำให้อยู่ในช่วงลำบากใจค่ะและสำหรับในเรื่องของธุรกิจแล้วก็การเงินเนี่ยถือว่าไหลลื่นคล่องตัวดีเพียงแต่ช่วงนี้ถ้าประหยัดได้ประหยัดแล้วก็ควบคุมรายรับรายจ่ายให้ดีค่ะความรักนะคะค่อนข้างที่จะนะคะดีเลยทีเดียวมีโอกาสที่จะมีคนหน้าใหม่ๆนะคะเข้ามาขายขนมจีบสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่โสดอยู่และสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็อยู่ในช่วงที่เรานั้นนะคะปรับความเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะในเรื่องของการงานนะคะค่อนข้างที่จะนะคะมีจังหวะดีๆงานที่เกี่ยวกับการเงินงานที่เกี่ยวกับตัวเลขงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีงานที่เกี่ยวข้องกับเอกสารงานที่เกี่ยวข้องกับการตลาดและการค้าขายเนี่ยไปได้ด้วยดีพยายามคิดไอเดียใหม่ๆมองโลกในมุมกว้างขึ้นและคุณนั้นก็จะสามารถนะคะที่จะประสบความสำเร็จได้ความรักและเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นจุดที่ดีแต่อาจจะมีจุดเปลี่ยนเล็กน้อย ตรงที่ว่าผู้ที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยอาจจะนะคะมีในเรื่องของการตัดสินใจใหญ่นะคะในเรื่องอะไรบางอย่างเร็วๆนี้และสิ่งนั้นอาจจะกระทบเวลาที่คุณมีให้คนรักและที่สำคัญสิ่งนั้นอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเนี่ยให้ร่ำรวยจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ค่ะและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดทั้ง7วัน